ขณะที่เรื่องดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับรัฐบาลเดินหน้าโครงการอย่างแน่นอนนะครับย้ำว่าแหล่งเงินจะใช้เงินงบประมาณเป็นหลักนะครับพร้อมกับรับฟังทุกความเห็นจะมีการปรับเงื่อนไขการใช้เงินนะครับมุ่งสู่รัฐบาลดิจิทัลนะครับส่วนชาวต่างจังหวัดโหตอนนี้เขาบอกเฝ้ารอเลยขานรับกับโครงการนี้แล้วก็อยากให้มีข้อสรุปที่ชัดเจนโดยเร็วเร่งแจกเงินช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนรากหญ้าครับ มีรายละเอียดเรื่องนี้นะครับวันนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง บอกว่ารัฐบาลนะครับยืนยันเดินหน้าผลักดันโครงการแจกเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ กลุ่มเป้าหมาย 56 ล้านคน อายุ 16 ปีขึ้นไปได้แน่นอนนะครับ ย้ำว่าแหล่งเงินทุน 560,000 ล้านบาทเนี่ยจะใช้เงินงบประมาณเป็นหลัก พร้อมกับรับฟังความเห็นโดยเฉพาะอดีตผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับที่ท่านแสดงความเห็นมารัฐบาลพร้อมรับฟัง ก็จะมีการปรับเงื่อนไขการใช้เงินเนี่ยนะครับ ให้เป็นประโยชน์ที่สุด การแสดงความเห็นเป็นวงกว้างเนี่ยนะฮะทั้งนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ภาคเอกชนหรือแม้แต่เสียงของประชาชนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องดีแล้วก็ย้ำนะครับว่าผู้ที่ต้องการรับเงินดิจิทัลเนี่ยต้องลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการ ใคร มีรายได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องการใช้เงินก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะฮะเป็นทางเลือกให้กับประชาชน ทางรัฐบาลบอกว่าจำเป็นต้องรีสตาร์ทนะครับชีวิตของประชาชนสร้างเม็ดเงินใหม่กระจายไปทั่วไทยครับ
นโยบายเติมเงิน 10,000 บาทเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อจุดชนวนที่จะกระตุกเศรษฐกิจให้มันตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงครับ กระจายไปอย่างทุกที่ ให้มันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิต แล้วก็สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนเกิดการจ้างงาน เกิดการลงทุน ภาคธุรกิจก็จะขยายการลงทุนขยายกิจการ
คือถ้าฟังหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับก็รัฐบาลยังเปิดรับความเห็นนะโดยเฉพาะ เงินเนี่ยไปใช้ที่ไหน4กิโลเมตรมากหรือน้อยไปอย่างไรบางคนบอก4กิโลเมตรแต่ละคนไม่เท่ากันคนต่างจังหวัดแต่ทะเบียนบ้าน คนไปทำงานกรุงเทพทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดทำอย่างไรอะไรพวกนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอรับฟัง วันนี้เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวไปถามความเห็นท่านนี้เป็นคนขับรถสองแถวนะฮะอยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็บอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยนะฮะเดินหน้าโครงการโดยเร็วขับเคลื่อนเศรษฐกิจช่วยเหลือรากหญ้าหน่อยนะครับให้มีสภาพเศรษฐกิจที่มันกระตุ้นขึ้นมาหน่อยตอนนี้มันค่อนข้างซบเซานะครับประชาชนก็ฝากความหวังไว้กับนโยบายนี้ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงเอาไว้ อีกคนหนึ่งนะครับนักข่าวไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับคุณสมศักดิ์บางหมัดอยู่ที่หาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ยอมรับว่าเงินจำนวนนี้เป็นความหวังในชีวิตเลยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องรากหญ้า จะนำไปใช้จ่ายบรรเทาความเดือดร้อนนะครับก็เฝ้ารออยู่ ส่วนที่ขอนแก่นคุณผู้ชมนะครับ ไปถามพ่อค้าที่ตลาดท่าหินนะครับพ่อค้าชื่อว่าคุณประภาสใจธรรมเขาบอกเห็นด้วยนะฮะเห็นด้วยกับเงินจำนวน 10,000 ที่รัฐบาลจะแจก มันเป็นเงินที่เยอะมากๆสำหรับคนจนนะครับก็มองว่าเป็นนโยบายที่ดีอยากให้ขยายพื้นที่ในการใช้จ่ายเห็นไหมเพื่อความสะดวกนะครับ4 กิโลเมตรแถวบ้านบางคนบอกไม่มีร้านนะครับก็เดี๋ยวรอฟังหลักเกณฑ์นะคุณผู้ชมนะครับวันนี้รัฐบาลยืนยันว่าเดินหน้านะครับ